โอเคนะขอกราบสวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองนะครับผม Blockcolate นะครับผม ซึ่งในวันนี้ครับผมจะไม่มาเล่น เกมหรือว่าทำอะไรต่างๆครับผมวันนี้จะมา เล่าเรื่อง ประสบการณ์ชีวิตตอนม.ต้นนะครับผมซึ่งการเล่าเรื่องครั้งแรกใน ช่องของผมนะครับผมผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่า ผมไม่ได้ชื่อบล็อกนะผมชื่อบอสนะ ใครเรียกบล็อกตบ ซึ่ง ตอนช่วงม.1 นี่ผมอาจจะจำได้ไม่หมดนะครับผมแต่จำได้หลักๆเลยก็คือกีฬาสี คริสต์มาสแล้วก็ ลูกเสือแค่นั้นแหละ ซึ่ง เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเพราะว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาตอนม.1 ตอนเปิดเทอมมาครับผม ซึ่งช่วงม.1 นี้อาจจะไม่ค่อยมี footage นะครับผม อาจจะใช้ภาพประกอบก็ได้ ช่วงม.1 นี่ตอนเข้ามาเรียนแรกๆผมไม่นั่งตรงมุมครับผมมุมห้องนะครับผม ตรงนี้พระเอกส่วนใหญ่เขานั่งกัน ใช่แล้ว กูเบียวนะครับผม แม่งนั่งแล้วโคตรเบียวแหละคิดสภาพแบบไอ้ <laughs> กูเบียว นะครับผมพอเบียวใช่ไหมครับผมมันก็ไม่มีใคร กล้าเข้าหานะ มันมีแค่เพื่อนผมแค่ ผมมีเพื่อนแค่ประมาณ 4-5 คนนะครับผมซึ่ง 2-3 คน ประมาณ2คนที่สนิทกับผมก็คือ มิก แล้วก็ต้นกล้านะครับผม ซึ่งที่สนิทกับผมนะแต่ว่าที่เหลือก็ เด็กเรียนกันทั้งนั้นเลยครับผม ซึ่ง เป็น ม.1 ครับผมตอนม.1 ผมรู้จักกับฟีดเป็นครั้งแรกนะครับผม
โอ้โหมึงไปเลยเฮ้ยกูมันวิ่งมาเนี่ย ใช่เหรอ
ซึ่งผมกับฟีดตอนนั้นยังไม่ค่อยสนิทกันนะครับผมแค่เจอหน้าผ่านๆกันนะผมไม่ได้อะไรกันมากเหมือนทุกวันนี้นะทุกวันนี้ก็สนิทกันนะครับผมแต่มาเข้าอีเวนต์กันเถอะครับผมอีเวนต์ กีฬาสีครับผมช่วง ก่อนปิดเทอมหนึ่งอ่ะเขาจะมี ให้ซ้อมกีฬาสีนะ ซึ่งผมเป็น stand ไม่ใช่ stand หลักอ่ะเป็น stand ง่อยๆอ่ะ <laughs> stand ง่อยๆครับผมคือแบบ ผัดกับ stand หลักก็เข้าไปพักแล้วก็พวกผมก็ขึ้นไปเต้นๆนะครับผม ซึ่งตอนม.1 นี่ผมอยู่สีเหลืองนะใช่พอจากนั้นก็ปิดเทอม ขึ้นเทอม2มาก็กีฬาสีก็เริ่มเลยนะครับผมซึ่ง แน่นอนครับ ผมแค่ เดินซื้อของกิน ซึ่งที่ผมซ้อมมาแม่งไม่มีอะไรเลยครับผมไม่มีประโยชน์เลย ไม่ทำอะไรเลยแดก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 อย่างเดียวครับผม ซึ่งพอจบกีฬาสีไปผมไม่สนใจครับผมกลับบ้านครับอยากกลับบ้านช่วงนั้นผมค่อนข้างติดบ้านเป็นพิเศษนะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน พอจบกีฬาสีไปก็เรียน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 พอ จบกีฬาสีก็ไปที่คริสต์มาสนะครับผมซึ่งคริสต์มาสเนี่ย ครูโรงเรียนผมเขาจะมีงานจับฉลากนะครับผมจับฉลาก นักเรียนทุกห้องทุกชั้น มารับของขวัญคุณครูหรือว่าผอ.ก็ได้ครับผม ซึ่งแน่นอนครับคนอย่างกูไม่ได้เหี้ยอะไรแล้ว เซ็งไง ไม่ได้อะไรเลยนะ ผมก็เลยไป ไม่คิดอะไรครับผมก็เลย เป็นนั่งเล่นเกมนะผมซึ่งเกมที่ผมเล่นน่ะที่ช่วงม.1ก็คือมีแค่ Roblox นะ มีแค่ Roblox เกมเดียว นะ แล้วช่วงนั้นก็ลากค่าหัว ฝึกล่าใหม่ๆในช่วงนั้นจำได้ดีเลย ซึ่งอีเวนต์ที่มาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็ไปต่อแล้วครับผม หลังปีใหม่มาก็ มันมีเพื่อนในห้องผู้หญิงของผมคนนึงนะครับผมมันก็เขาชอบ มาเล่นกับผมมาคุยกับผมนะครับผมซึ่ง ผมไม่คิดอะไรครับผมไม่คิดอะไรครับผมจนกระทั่ง ตกเย็นอ่ะเขาชอบโทรมาหาผมครับผมซึ่ง ไม่ใช่หรอกกูไปแอดเฟซเขาไว้เฉยนะ เขาก็ชอบโทรมา หาผมก็ คุยเรื่องชีวิตประจำวันนะ คุยก็ ครับผมซึ่งไร้สาระมากครับไปกันต่อ ตัวนี้ผมจนปิดเทอม ซึ่ง เราก็เข้าสู่ช่วงม.2 นะครับผม ซึ่งม.2 เนี่ย ก็อาจจะมากกว่าตอนม.1 นิดนึงนะเพื่อนแค่นิดนึงจริงๆอ่ะอีเวนต์ก็อาจจะเยอะขึ้นนิดนึงกูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะมันนานละซึ่ง นี่คือกลุ่มของผมนะ ซึ่งเป็นการเข้ามาครั้งแรกที่ค่อนข้างวุ่นวายนะครับผมเป็น กลุ่มเพื่อนที่ กวนตีนหายเลย ถามว่าก็สนุกไหมก็ดีครับผม พูดผมไม่ออกอาจจะจำได้ไม่หมดนะครับผมเพราะว่าลืมหมดละ นี่แล้วก็ มีช่วงนึงครับผมนี่คือเพื่อนของผมซึ่งแน่นอนครับ ขึ้นชั้นใหม่ห้องใหม่ซึ่งห้องผมก็ห้องแย่เพราะว่าตอนม.1 แม่งไม่ทำเหี้ยจะเล่นเกมนะ <laughs> นั่นแหละนะฮะซึ่งแล้วก็เข้าสู่อีเวนต์กันแล้วผมก็คือกีฬาสี ซึ่งกีฬาสีมันก็ ไม่ต่างอะไรจากตอนม.1คือสแตนมอต้นคือสแตนง่อยๆอ่ะพูดแค่นั้นแหละง่อยๆนะฮะ ไม่ได้มีอะไรมากก็ แค่ เดินเล่นในงานแล้วก็ได้ขึ้นสแตนสัก2รอบมั้งแม่งดำหมดเลย <laughs> เข้มเลยนะซึ่งตอนขึ้นม2มานะ ผมก็ได้รู้จักกับฟงท็อป1%นะครับที่จริงเรารู้จักกันตั้งแต่ป6แล้วนะ แค่ไม่ค่อยได้อยู่ห้องเดียวกันแค่ตอนม2ขึ้นมาเราอยู่รถเหมาเดียวกันนะครับผมซึ่งบ้านฟงก็อยู่ใกล้บ้านผมเลยนะ ก็ไม่แปลกที่จะสนิทกันนะครับผม ซึ่งรู้จักฟงท็อปวันแล้วก็รู้จักด้า หมง เตอร์ เก๊ะ แล้วก็ เยอะ พูดไม่หมดแล้ววันนี้ก็ทำให้ กีฬาสีมันก็เริ่มไม่เบื่อแล้วครับผมเพราะเริ่มมีเพื่อนเยอะขึ้น ซึ่งตอนวันรวมเพื่อนแค่ 2-3 คนเอง ตอน ขึ้นมา2มาก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับผม ก็ทำให้มันไม่น่าเบื่อ แล้วก็ไปเลยไปเลย แล้วก็จากนั้นก็จบกีฬาสีก็รีบกลับบ้านนะผมเพราะกูอยากกลับบ้านกูก็ไม่ได้มาเหี้ยซึ่งในกีฬาสีผมจะใส่แมสแล้วก็ ใส่ อะไรวะ ที่คาดหัวเขียวๆนะครับผมแม่ง หล่อเลย แล้วก็ เนาะก่อนถึงกีฬาสีก็มีงานด้วยงานช่วงปิดเทอมนะครับผม ก็คือประชุมผู้ปกครองนะ ซึ่งผมกับเพื่อนก็นัดกันมาว่าจะมาถ่ายคลิปส่งครูกันนะผมว่า ช่วงนั้นคือครูแม่งเดือดมากเพราะพวกผมแม่งไม่ส่งคลิปสักทีครูแม่งเดือดก็เลยหาเวลาก็คือเวลานี้ผมไปทำงานบ้านเพื่อนนะครับผมบ้านเพื่อนคนนี้ผมชื่อแตงนะครับผม ชื่อแตง แตงนะครับ มีเพื่อนมากมายขึ้น แล้วก็ไปถ่ายงานกัน ถ่ายงานเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของแตงยายแตงแล้วผมก็กล้วยฉาบนั่นแหละอร่อยดีผมชอบ ก็จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากก็เรียน เรียนเรียน เรียน เรียน เรียนนะครับผมก็ ซึ่ง นี่ก็เป็นภาพนะผมซึ่งไม่ผมเป็นภาพเพราะผมเป็นคนถ่ายนะครับ เพราะว่าเพื่อนแม่งท้ายกูถ่ายแม่ง แล้วจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงอีเวนต์คริสต์มาส แล้วก็ได้มาแลกของขวัญกันนะครับผม ซึ่งอันนี้เราจะผ่าน ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เหมือนไม่ใช่คริสต์มาสมั้งแลกของขวัญปีใหม่ ก่อนปีใหม่แล้วผมก็ ขอตัดคริสต์มาสออกไปนะเพราะว่า ก็ไม่ต่างจากตอนวันหนึ่งครับผม นั่งเล่นเกมไปทั้งวัน ก็มากมาย มันก็มีช่วงชิวๆของพวกผมนะก็คือ เวลากรรมของผมก็คือผมเอาขาห้อยตรงนี้ใช่ไหมแม่งงอเลยครับ <laughs> แม่งงออ่ะไอ้เหี้ย เซ็งเลย แล้วก็ช่วง พี่ละ ตามหาพี่รหัสนะครับผมก็ได้ขนมมานะครับผมซึ่งตอนนั้นคือผมหล่อมากเนี่ย ถ่ายไงไม่รู้หล่อชิบหายเลย นี่ก็คือมิกนะครับผม นั่นก็คือช่วงเวลาชิวๆซึ่งไอออมก็กำลังจริงจังอยู่นะครับผม ไม่รู้จริงจังอะไรกันได้กันหนาไปเลยครับแล้วก็ช่วงนี้ก็คือช่วงที่ แตงเขาไม่สบายนะครับผมแล้วก็มันไม่อยากไปห้องพยาบาลผมก็เลย มาทำอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย ชิวๆแล้วก็มีตัวละครเพิ่มมาคน นี้เนี่ยชื่อพีชมั้งไม่รู้ ใช่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยก็ลืมมาละ ว่าจากนั้นก็ เข้าสู่ช่วง ลูกหมาเอ้ย <laughs> ลูกเสือ ครับผมซึ่ง ผมก็ได้เดินกับฟงทองเปอร์เซ็นต์ซึ่งเดินตั้งแต่ตอนม.1 แล้วนะแต่ว่าช่วงนั้นน่ะผมได้ไม่ได้คุยกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้นแล้วผมเพราะว่า เรา แยกย้ายกันไปกันเติบโตนะนี่ ซึ่งตอนนั้นผมก็มีแฟนใหม่นะ มีแฟนใหม่แล้ว ก็ทำให้ ผมก็ไม่สนใจนะ ซึ่งตอนเดินทางไกลนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็เดิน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 อย่างเดียวครับผมเดินจนขาก็เมื่อย <laughs> นอกจากนั้นก็ เข้าสู่ช่วงสอบซึ่งก่อนสอบ <laughs> ผมก็ได้ทำการบอกเลิกแฟนผมไปนะครับผมมันก็เลย แล้วสอบเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับผมซึ่งในกลุ่มเนี่ย ก็คือกลุ่มเพื่อนของผมเองนะครับผม ซึ่งพอจบใช่ไหมก็เข้าสู่ หัวข้อต่อไปครับผมก็คือม.3 ม.3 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 ซึ่งม.3 ก็อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่า แม่ง เยอะนะครับผม เยอะจัดเลยเรามาเริ่มกันที่ตอนเปิดเทอมนะครับผม ซึ่งตอนเปิดเทอมเนี่ยแน่นอนครับผมมันก็ ตอนปิดเทอมม.2 เนี่ยผมมิกแล้วก็ต้นกายคนเดิมได้ทำการ อะไรไม่รู้ลืมอ่ะ อ๋อสัญญากันว่าไม่ใช่สัญญาแข่งกันนะผมว่าใครจะลดน้ำหนักเยอะสุดนะครับผม คนชนะก็คือมิกนะครับผม ซึ่งนี่นะครับผมและนี่คือมิกตอนปัจจุบัน กับ เขาเมื่อปีที่แล้ว พวกเขาคนเดียวกันไหม ใช่คนละคนกันเราเล่นคนเดียวกัน เขาได้ชนะผมกับต้นกล้าไปแล้วผมก็ไม่ได้อะไรก็ยินดีกับเขาเลยนะครับผมซึ่ง เขาอ่ะ ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วผมไม่ค่อยชอบเล่นผมก็ไม่แปลกหรอกที่ผมจะลดแพ้เขานะ แต่จริงกูก็ผอมแล้วแหละ ที่จริงอ่ะมิกเขาลดมาได้10 โลผมได้ลดมา 8-9 โลนะ แม่งอีกนิดเดียวแท้ๆแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผม เพราะยังไงสักกูก็หล่ออยู่ดี เพื่อนผมก็จะแยกย้ายไปอยู่ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5อะไรแบบเยอะๆนะครับผมแค่มีกันแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละเข้าสู่ช่วงอีเวนต์หลักนะผมก็คือก่อนปิดเทอม ช่วงกีฬาสีแล้ว คือมิกอะเขาไปเป็นนักบาสถูกป่ะเพราะเขาชอบเล่นบาส ช่วงม.1ช่วงเทอมหนึ่งเนี่ยผม เล่นบาสนะผมว่ามิกเป็นคนชวนเล่นนะซึ่งกูว่าโคตรกากเลยนะฮะ ช่วงนั้นน่ะคือผมไม่คิดจะทำอะไรถูกป่ะก็จะเอาแบบ3 ปีเนี่ย ผมก็จะเป็นสไตล์มอต้นไม่ทำอะไรเลยกูก็ซื้อของแดกอย่างเดียว ซึ่ง พี่สตาฟหรือพี่สแตนของผมน่ะเขาเป็นญาติ ใกล้ๆผมเลยนะ ใช่แล้วครับผมเขาขาดอยู่แค่ไม่กี่คนซึ่งกูเดินเลือกไปอยู่ในนั้นนะ เช็ด คือแบบ โอ้พระเจ้าจอดมันยอดมาก พี่เขาก็พยายามขยี้ขยอผมให้ผมมาให้ได้เพราะว่าคนมันขาดแล้วคนอื่นเขาไม่อยากรับเรา ผมไม่มีทางเลือกครับก็เลยมานะแล้วก็จากนั้นก็ ทำให้ช่วงปิดเทอมเนี่ยผมไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะ ได้ออกไปซ้อม ไม่ได้อยู่แต่บ้านนะผมมันก็เลยทำให้ผมเริ่มไม่ค่อยติดบ้านเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้กูก็ติดอยู่ดี ออกไปซ้อมแม่ง แต่ละท่านี่ถ้าทำได้เนี่ยมันสวยมากนะครับผมแต่ว่า ก็โคตรยากอยู่ดีก็ทำให้ผมได้สนิทกับฟงท็อป 1% นะผมเรียกว่าฟงอย่างเดียวก็ได้กันนะเพราะว่า ยาวกันฟงด้าหมองแล้วก็เตอร์ มากขึ้นนะครับผมไอ้การวันเล่นจริงอ่ะก็คือก่อนเปิดเทอมอ่ะ เดี๋ยวผมอ่ะ ต้องมาซ้อมกันที่โรงเรียนใช่ไหม ปกติเปลี่ยนเป็นประมาณบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมงถึง <coughs> 4 โมงแล้วผม พี่เขาเปลี่ยนเป็น 9 โมงถึง 4 โมง ไอ้เหี้ยกูนอกมาเรียนไอ้สัตว์ซ้อมที่โรงเรียน คือช่วงนั้นแหละเขาให้ซ้อมที่อื่นใช่ไหมที่ไม่ใช่ในโรงเรียน ผมไปซ้อมใน ที่ไหนวัดมั้ง ซึ่งผมก็ พี่เขาก็เปลี่ยนมาซ้อมที่โรงเรียนเพราะว่า มันใกล้กว่านะมันใกล้บ้านดี ผมว่าดีนะผมว่า ได้มาเจอโรงเรียนอีกครั้งกูคิดถึงโรงเรียน ได้ซ้อมไปก็ได้ไป ทำอะไรมากมายนะครับผมก็ได้คุยกับด้า อะไรมากมายแล้วผมก็ สนุกมากนะแล้วก็พอเปิดเทอมมาใช่ไหมครับใช่แล้วอีเวนต์แรกก็คือกีฬาสีเลยนะ ซึ่งพี่เขาอ่ะ นัดพวกผมอ่ะ ตี 4ครับ ตี 4คือต้องถึงโรงเรียนนะไม่ใช่ตื่น ต้องถึงโรงเรียนนะคือตอนตี 4ใช่แล้วตื่นตี 3กูต้องนอนตั้งแต่ 2 ทุ่ม ทำให้ผมนอนไม่หลับก็เลยกลายเป็น ตอน 3 ทุ่มเลยนะเรียบร้อยกู ทำให้ผมนั้นไม่ได้กินข้าวเช้า ซึ่งก่อนจะไปที่สแตนนะครับผมพวกผมไปแวะที่บ้านด้าก่อนนะครับเพื่อเตรียมตัว รอคนมาครบก็คือฟง ด้าหมงแล้วก็เพื่อนผู้หญิงอีกนิดคนนึงนะครับผมเพราะว่า เขาไม่มีใครไปส่งผมก็เลยให้พวกผมไปก็อย่างนั้นก็ฟงก็ผมก็ชวนผมเอามาวิ่งหน้าบ้านด้านะครับผมก็ วิ่งวอร์มเอาพร้อมอากาศไม่โคตรหนาวอ่ะ หลังจากนั้นก็ขับไปนะครับผม ซึ่งผมใส่เสื้อกันหนาวมาเสื้อแขนยาวครับผม แขนยาวหนึ่งชั้นแล้วก็ข้างในเสื้อยืดหนึ่งชั้น แขนยาวหนึ่งชั้นแล้วก็เสื้อกันหนาวหนึ่งชั้นนะครับผมทำให้ผม แม่งโคตรร้อนเลยแม่งไม่หนาวจากหนาวแม่งกลายเป็นร้อนไอ้เหี้ย ใช่แล้วครับผม ผมก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าผมเห็นหมงแล้วผมเขาไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเขาใส่เสื้อแขนสั้นมา ผมก็เลย เอาเสื้อข้างนอกให้เขาห่มครับ ให้เขาอ่ะเพราะแม่ง อากาศหนาวมาก ผมก็เลยให้เขาไปผมก็ที่จริงไม่เป็นหรอกเพราะ ผมเป็นคนที่แบบชอบอากาศหนาวอยู่แล้วก็ ขับไปปกติ แล้วจากนั้นก็ไปถึงว่าตี 4นิดๆนะครับผมแล้วก็ พี่เขาก็เรียกขึ้นสแตนเลยนะครับผมเพราะว่า เขาต้องการเหมือนเขาต้องการวอร์มนะครับผมซึ่ง ตอนนั้นในใจกูก็บ่นในใจนะว่า หิวข้าวหิวข้าวต้นกล้าก็มาด้วยนะ นี่สแตนหลักอะแล้วผม มีฟงมีด้ามีหมงมีเตอร์มีเก๊มีผมมีก้าต้นกล้าสองคนแต่ต้นกล้าคนหนึ่งถูกตัดออกไปแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่มาซ้อมคุณด้วยมิกด้วยโดนตัดออกไปก็ให้คนอื่นมาแทนทำให้คนนั่งข้างผมแทนที่จะเป็นต้นกล้าหรือว่าขุนกลายเป็นรุ่นพี่ม.4 นะผมแต่ว่า รุ่นพี่เขา friendly ดีนะครับผม ไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นก็ ซ้อมกันไปซ้อมกันไปครับผมจนถึงช่วงเช้า ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยก็คือการเดินขบวนใช่ไหม ผมกำลังจะไปหาอะไรกินเว้ยแล้วผมเขาไปบอกพี่สตาฟว่าด้ากับฟงอ่ะต้องการสีของเขาต้องการคนเดินคนถือดาบอัศวินอีกสองคนมั้งลืม นะครับผมก็ให้คนเดียวซึ่งพี่เขาไม่ให้หมงไปครับผมเพราะว่าผมเขายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่การทำท่าพี่เขาเลยจะให้หมงอยู่ซ้อมก่อนใช่พี่เขาก็หันมาหาผมแล้วก็บอกว่าบอสไปเลยกูในใจกูแล้ว <laughs> เพราะว่าผมทำดีอยู่แล้วนะผมก็เลยไปแทนก็ แทนที่จะแดกข้าวกูได้ไปนั่นแหละ ใส่เสื้ออัศวินเดินเรียบร้อยฮะแล้วก็อย่างนั้นก็เดินไปเดินไปเดินสักพักหนึ่งประมาณสัก 5% ประมาณนั่นแหละครับ พี่สตาร์ก็มาเอาตัวผมกลับไปครับผมแล้วก็คนอื่นมาเปลี่ยนเพราะว่าคนมัน สแตนมันขาดนะผมก็เลยต้องเอาผมไปแทนนะครับผมก็นั่นแหละแทนที่กูจะเดินกูก็ ไปมาไปมากูไม่ได้แดกข้าวสักทีซึ่งก็เอามาขึ้นสแตนหลักแล้วก็เอามาทำเพลงมาร์ชของโรงเรียนนะครับผมก็แข่งกันมีเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็มีสีของผมคือตอน เนาะตอนม.1 ผมสีเหลืองตอนม.2 นี่ ผมสีเขียวตอนม.3 ผมสีฟ้านะครับผม ได้เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยก็ถึงประมาณช่วงเช้าเช้าแบบเกือบจะบ่ายแล้ว ผมก็ได้ลงมานะครับผมก็ มาเจอพวกฟงครับผมเพิ่งเดินเสร็จเพิ่งกลับมานะครับผมก็พากันไปซื้ออะไรกินนะครับผมแล้วก็ไปนั่งพักกันเพราะว่าเขาเดินมาเยอะเกินนะครับผมเขาเหนื่อยซึ่งมิกก็ได้กลับก่อนนะครับผมเพราะว่ามิกเขาไปไหนไม่รู้เรื่องของมัน กลับก่อนนะ <laughs> หยอกๆกลับก่อนนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมก็เลยอยู่กับพวกฟงแทนนะครับผมซึ่ง ตอนนั้นคือแบบโคตรทรมานนะไม่ได้แดกข้าวอ่ะ ก็เลยมาซื้อน้ำกินนะครับผม ก็ถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้อยู่บรรเทาได้อยู่นิดนึง นะครับนอกจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงบ่าย ซึ่งก่อนขึ้นสแตนเนี่ยผมก็จะ พี่เขาก็จะมีการแจกข้าวเที่ยงให้ผมกินนะครับผม ใช่แล้วครับ สวยเลย <laughs> หิวจัดตอนนั้นอ่ะหิวจัด สวยเลย ก็เลยพร้อมขึ้นสแตนพร้อมลุยต่อ พอขึ้นไปปุ๊บปัญหาไม่จบลงนะครับผมแม่งปัญหาต่อไปตามมาต่อเลยครับคือปวดท้อง เพราะว่าผมกินข้าวไม่ตรงเวลาตอนนั้นช่วงนั้น ทำให้ ผมเล่นได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับผม แต่ก็อดทนกล้ำกลืนฝืนทนนะครับผมจนมันผ่านมาได้โคตรแข็งแกร่งนะครับซึ่งในตอนนั้นนะตอนประกาศผลนะสีพวกผมมันไม่ได้อะไรเลยนะครับกีฬานี่คือแบบได้รองตลอดเลยได้ที่2ที่3ครับผมที่4บ้างก็ไม่เป็นไรครับผมทำที่แล้วแต่ว่าสแตนของพวกผมมันจะมีแค่คันสแตนแล้วของพวกผมได้ที่1นะครับผมแม่งกูดีใจว่ะ เพราะว่าผมใส่ที่ผมดีใจเพราะ มันก็คือความ อะไรวะความพยายามของผมเองนะครับผมหลังจากจบไปพี่เขาก็ได้มีการมาบอกขอบคุณพวกผมแล้วผมแล้วก็ชวนไปกินหมูกระทะซึ่ง ตอนแรกก็ผมว่าผมจะไปนะแต่ว่าตอนหลังก็ไม่ไปดีกว่าเพราะว่าขี้เกียจนะใช่แล้วครับอีเวนต์กีฬาสีก็จบลงนะครับผมก็เข้าสู่อีเวนต์คริสต์มาสนะครับผมซึ่ง ในตอนนั้นน่ะผมก็ได้เดินเข้าไปครับผมมันจะมี มันเป็นโรงพละเลยนะ โรงพละแล้วก็จะมีคนนั่งอยู่ข้างในเต็มเลยแล้วก็เหมือนทุกปีเขาจะมีการจับฉลาก ซึ่งผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกอ่ะผมว้าวมากเพราะมันจะมีการแสดงต่างๆด้วย การแสดงของห้องนะครับผมซึ่งเราก็พามิกไปก็พวกเราก็แต่งแล้วก็ไปลุ้นชื่อนะครับผมซึ่งผมที่ไม่คิดอะไรอยู่แล้วอ่ะผมก็ นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยๆนะครับผมครึ่งชั่วโมงมันก็ชั่วโมงนึงนะครับก็มีการแสดงจบไปชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ พร้อมที่จะจับฉลากรอบต่อไปนะครับผมเพราะว่าจับมาหลายรอบแล้ว ซึ่งปีนี้มันไม่เหมือนทุกปีครับเพราะว่าปีนี้เขาอ่ะ หยิบออกมาเว้ยเกือบจะหมดแล้ว เขาหยิบออกมาเป็นชื่อผมเว้ย ผมกำลังเงยหน้าขึ้นนะเพื่อนกูแม่งกระชากตัวกูไปแล้วอะ <laughs> กระชากกูไปด้วยความตื่นเต้นอะแบบว่า เฮีย กูจริงเหรอวะ กระชากกูไปเลยกระชากกูไปแบบ แม่ง ถ้าไม่ใช่เสื้อนะไปดึงคอนี่คอหักตายห่าแล้ว ซึ่งผมก็วิ่งไปรับของนั้นถ่ายภาพกับพูดในใจว่าหมดแล้วสินะดวงกูปีนี้กับปีหน้า <laughs> ในใจกูพูดแบบนี้จริงเลยนะ แต่ก็ดีใจผมก็รีบมารีบกลับมานั่งครับเพราะว่าตื่นเต้นเกินรีบกลับมานั่งหัวใจก็เต้นตุกตัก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 ก็ทำให้ เพื่อนก็สงสัยว่าเอ้ยในซองมีอะไรอ่ะในซองมีอะไรในซองมีอะไรแบบเสียงแบบลับๆหล่อๆเฮ้ยในซองมีอะไรอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยเฮ้ยอะไรแม่งแบบ อันที่กูคนแบบคนดูมันเนี่ยไปก่อนกูละ ผมก็แกะออกมา น้ำตาไหลนะครับ300 บาทรอมา3 ปีกูได้300เยี่ยมเลยหมดไปแล้วช่วงคริสต์มาสนะครับผมก็เข้าสู่ช่วงต่อไปลูกเสือปีสุดท้าย ซึ่งลูกเสือปีนี้ก็ไม่เหมือนปีที่ ผ่านมานะซึ่งปีที่ผ่านมาผมจะอยู่กับฟงนะครับผมอย่างแค่ผมในกลุ่มผมรู้จักแค่ฟงแค่นั้นแหละที่เหลือก็คนแปลกหน้าทำให้ผมคุยแค่ฟงได้แต่ว่าปีเนี้ยเขาเปลี่ยนกลุ่มกันเพราะว่าแม่งมั่วกันหมดเลยนะ <laughs> ก็เลยทำให้ผมมาอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นเพื่อนสนิทตอนม.1 ไม่เชิงสนิทหรอกเป็นเพื่อนแบบเขาเรียนนะแต่ว่าก็พอคุยวันนี้ได้อยู่นะครับผม ช่วงม.1 ม.2 ไม่นอนม.3 ก็ใช้ได้นอนนะครับผมแต่ปีผมอะแม่งไม่นอนครับม.3 โคตรเซ็งอะได้ทำอาหารอย่างเดียวตอนเดินทางไกลอะแล้วก็ไปฐานที่1ฐานที่2ฐานที่3ฐานที่4ฐานที่5ฐานแรกคือจุดปล่อยตัวฐานที่2ก็ ท่องกฎปฏิญาณมั้งลืมแล้วฐานที่3ก็ลืมหมดแล้วแต่ว่า พันเงื่อนมั้ง ช่วงนั้นก็ ท่อง คำปฏิญาณเสร็จก็ครูเขาก็แนะนำ ครีมสูตรใหม่ครับผม ครีมสูตรที่แบบแม่งคล้ายๆกับ <laughs> ไม่ใช่คล้ายกับมันเป็นอันนั้นเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เขาเอา โปะหน้ากันตอนวันสงกรานต์อ่ะเป็นแป้งอะไรไม่รู้อ่ะลืมนะมาโปะหน้าพวกผมอ่ะ หน้าเพื่อนผมแล้วครูบอกว่าเป็นยามันก็สามารถกันแดดได้ซึ่งพอกูได้ยินกันแดดเท่านั้นแหละ กูแบบเอามือสวกเข้าไปพวกใส่หน้าตัวเองโห แน่นอนขาวจูอะก็หลังจากนั้นเดินไปสักพักหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮียไปเกะกะหน้าว่ะ <laughs> มันอับแปะเยอะเลย แม่ง นั่นแหละ เดินไปเดินไปถึงฐานที่2ก็คือฐานมันจะพันเงื่อนมั้งจำไม่ได้ ซึ่งผมก็ได้ไปขอตัวไปขอเพื่อตัวคุณครูไปล้างหน้าเพราะว่า เกะกะมาก ก็ได้ไปล้างหน้าพอกลับมาก็ เพื่อนก็พันเงื่อนเสร็จแล้วนะครับผม กูนี่ว้าวเลย <gasps> มึงทำได้ไงเนี่ยแล้วจากนั้นก็เดินไปฐานต่อไปก็คือฐานได้เลยซึ่งระหว่างทางก็แวะร้านขายของชำนะครับ ซึ่งพอแวะใช่ไหมผมไม่ซื้ออะไรเขาก็ซื้อกันในกลุ่มผมมีแค่4คนนะผมปกติจะ8คนแม่งเหลือ4คนกูงงเลย ผ่านไปสักพักหนึ่งก็เดินกันจะออกจากร้านก็ได้เจอกับ กลุ่มของฟงนะครับผมแม่ง3ปีนี้กูอยู่กับฟง3ปี ซึ่ง แน่นอนครับเมื่อเพื่อนมาเจอกันก็ความบันเทิงก็เกิดขึ้นระหว่างทางก็ คุยกันไม่หยุดเลยแล้วก็ระหว่างนั้นก็ฟงก็ขอถ่ายคลิปผมว่าเอาไปลง TikTok ของเขา นะครับผมแม่งกูโคตรชอบเลย หลอกกูพูดโต๊ะหนึ่งโต๊ะไหน
ไอ C R N
ปั่นจัด ก็จากนั้นก็เดินไปเลยจะถึงที่โรงเรียนนะครับผมซึ่งจากนั้นไปช่วงบ่ายๆผมก็ได้หยิบข้าวในกระเป๋าตัวเองมากินนะครับผมว่า เส้นทางตอนม.1กับตอนม.2ไม่ต่างเหี้ยอะไรกันเลยนะ เพิ่มอย่างเดียวทำอาหารนั่นแหละ กินข้าวเท่านึงก็ไปเช็คชื่อแต่ว่ากลุ่มผมมันมีแค่4คนปกติประมาณ7คนเว้ย แม่งหายไปกันหมดเลยนะ ในกลุ่มผมใช่ในกลุ่มผมมันจะมีหมงด้วยแต่ว่าหมงเขาหายตัวไปไหนไม่รู้นะ ไปกับเพื่อนผมซะแล้วไปกับกลุ่มนึง ก็ทำให้ผมเหลือแค่4คน ก็เลยตามนั้นครูก็รอคนมาครบก่อนค่อยเช็คชื่อแล้วกันนะ ผมก็ไปนั่งรอนะครับผมก็ นั่งรอ อะไรไม่รู้ นั่งไปเรื่อยผมจนถึงช่วง เกือบเย็นนะ เว้ยเกือบช่วงบ่ายๆบ่ายๆแก่ๆเลยผม ซึ่งกลุ่มสุดท้ายก็เดินมาแล้วนะครับผม กลุ่มสุดท้ายที่ออกไปก็เดินมา ทำให้ครูเขาเริ่มเช็คชื่อแล้วก็เลิกปล่อยให้ไป ทำอาหารนะครับผม ซึ่งกลุ่มผมเนี่ยเขาจะทำตอนแรกเขาจะทำต้มยำกุ้ง ไม่กุ้งสิ ต้มยำอะไรไม่รู้กับ ลาบนะครับผมสุดท้าย ทำหมูย่าง นะแต่ว่า มีเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะ เขาต้องการจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละเขาชวนผมเว้ย ให้ผมให้ไปที่บ้านเขาหน่อยบ้านซึ่งบ้านเขาก็อยู่หน้าโรงเรียนด้วยเขาก็ไปเปิดบ้านแล้วก็หยิบสิ่งที่เรียกว่ากระทะที่มันเอาไว้ทอดหมูกระทะ <laughs> คิดในหัวเรียกว่าแดกหมูกระทะแน่แต่ระหว่างทางที่ไปนะเขาขับรถใช่ไหม ไอ้ ผงขี้เถ้าอ่ะ แม่งกระจายเต็มเลยเต็มหน้ากูเลยนะตอนนั้นกูจำได้กูแค้นกูแค้นกูแค้น แล้วจากนั้นก็เอาไปถึงก็เอาไปตั้งเตาให้เขาผมก็กลับมากลุ่มตัวเองซึ่งกลุ่มผมเขาจะมี คนทำอาหารเป็นอยู่แล้วเขาก็ผมก็ไม่อะไรนะผมก็ไปเดินดูกลุ่มอื่นซึ่งไอ้กลุ่มเพื่อนผมที่มันเอาเตาหมูกระทะมาเขาไม่ทอดหมูกระทะกินกันเว้ยทำหมูกระทะกินกันนะผมก็ไปขอร่วมวงแม่งไง เชียวๆ แล้วจากนั้นก็กลุ่มผมก็ทำอาหารเสร็จก็เพื่อนผมก็มาเรียกผมไปส่งอาหารนะครับผมก็ได้เกือบเต็มแล้วครับนะครับผมหลังจากทำอาหารเสร็จทุกกลุ่มแล้วเขาก็จะให้ทำการเก็บขยะครับผม ซึ่งปีสุดท้ายแล้วมันจะมีคนอยู่อีกกลุ่มนึงนะครับผม <laughs> พอปีสุดท้ายแล้วไหนก็ไหนๆแล้วเขาแม่งเผาถุงเท้าเว้ยเผาถุงเท้าทิ้งเลยครับซึ่งพอผมเห็นเผาไม้งามแล้วผมก็ไหนๆก็ไหนแล้วผมให้เพื่อนแม่งหักไม้งามทิ้งเลย แม่ง หักไม้งามทิ้งก็แต่ที่นั่นแหละซึ่งก่อนกลับบ้านครูเขาจะให้เรียกกองมาประชุมไม่เชิงประชุมสิแบบ มาช่วยผมพูดบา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 ไปครับผมเพราะว่า ผมไม่อะไรแต่ว่าเพราะมันเป็นปีสุดท้ายแล้วของลูกเสือ ปีหน้าก็รอดอซึ่งผมได้ยินจะรู้ปิดมาแม่ง รอดอแม่งหนักลูกเสืออีกกูเต็มตัวเลยฮะแล้วก็จากนั้นก็ เนาะก่อนจะเดินทางไกลก็จะมีการแลกของขวัญกันนะครับผมซึ่ง ทุกคนเขาจะได้ของดีกันหมดเลยนะยกเว้นผมนะครับผมได้ของเล่นกูดีใจมากเลย ได้ของเล่นง่อยๆมาเพราะฉะนั้นก็เป็นการปิดสมุดมอต้นนะซึ่งระหว่างเรียนเนี่ยผมนี่ท้อจริงนะผมมันมีเพื่อนคนนึงก็คือชื่อว่าคอม <laughs> มันเล่าตอนเรียนมันไม่ทำอะไรเลย มองแต่หน้าผมอะ กูหลอนไปแล้วตอนเนี้ย มันมีเพื่อนในห้องอะหัวหน้าห้องก็ได้ชวน ไปกินหมูกระทะกันนะครับผมทั้งห้องเลยซึ่งทุกคนก็ดูเหมือนจะตอบรับนะครับผมแต่พอวันจริงนี่มีพวกกูแค่6คนนะครับผมเพราะว่าแม่งบิดกันหมดเลย มันก็เป็นงาน หนังสือมอต้นอย่างจบบริบูรณ์นะครับผมซึ่งจบไปแล้วนะครับผมแล้วก็ช่วงม.3 นี่ผมก็ได้เล่นเกมมากขึ้นนี่ก็คือ GTA roblox Free Fire
โอ้โห ไกลมาก
Blockmango นะครับ เรียกสังคมที่มากขึ้น ก็อีเวนต์ล่าสุดได้ไปงานวันเกิดของฟงท็อป1%ก็เรียกฟงอยู่ใช่ไหมฟงท็อปวันเนี่ยมันเป็นที่อะไรฟงแล้วผมก็เค้กก็อร่อยดีนะครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านท่านผู้ชมที่รับฟังและรับชมมาจนจบนะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย